สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายรักมากมายช่องรวบรวมนิยาย วันนี้ก็จะมา เล่านิยายให้ฟังกันต่อนะ ช่วงนี้ก็คงจะต้องอัพคลิปนิยายบ่อยๆแหละ เพราะว่า จะเร่งทำนิยายเรื่องนี้ให้จบ เพื่อที่ทุกคนจะได้รับชมรับฟังกันนะ หากใครชื่นชอบ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนอะ มีใครชื่นชอบไหมคะที่อัพคลิป วันต่อวันอย่างนี้ ถ้าใครชอบช่วยกดคอมเมนต์ด้วยนะ ตอนที่ 14 ท่านอ๋องไม่รักข้า วันเวลาผ่านไปหมิงจูนางก็ทำตัวให้ดีที่สุด ไม่ทำให้ท่านอ๋องต้อง ขุ่นข้องหมองใจกับนาง ไม่ว่าท่านต้องการอะไรนางก็จะทำให้ทั้งหมด แบบไม่ขัดขืนเพราะเกรงกลัวในอำนาจของท่านนั่นเอง บาดแผลตามร่างกายของนางหายดีแล้ว การแต่งกายของนางก็ระวังอย่างมาก และต้องรักษาหน้าท่านอ๋องเอาไว้ ไม่ว่านางจะทำอะไรต้องคิดให้มาก และคิดให้ตลอดว่า แบบนี้งามหรือไม่หรือไม่งาม นางกลายเป็นคนที่ต้องคิดมาก แทบจะตลอดเวลาอยู่แล้ว กลายเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองไปเสียแล้ว นายหญิง วันนี้ท่านอ๋องเสด็จออกไปตั้งแต่เช้าแล้ว ท่านไม่ทรงเสวยอาหารเช้าเลย และออกไปอย่างเร่งรีบ คาดว่าที่เมืองหลวงจะต้องมีอะไรอย่างแน่นอน นายหญิงก็พักผ่อนมากๆนะเจ้าคะ เสียงนางในที่คอยรับใช้ข้างกายหมิงจู พูดกับเจ้านายของนางเพราะเจ้านายของนางแทบที่จะไม่ได้พักผ่อน ตั้งแต่วันที่นายหญิงถูกลงโทษ ก็เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้ดีที่สุด ไม่ขาดตกบกพร่องแม้เพียงเรื่องเดียว คือต้องเป็นที่เรียบร้อยที่สุดจนหักโหมร่างกายตัวเอง เพื่อทำให้ท่านอ๋องพอใจ แต่ท่านอ๋องก็ยังคงเย็นชากับนาง เหมือนเดิม เจ้านายของนางนั้น แม้จะทำอะไรมากมาย แต่ก็คงไม่อยู่ในสายตาของท่านอ๋อง ข้าไม่เหนื่อย เพราะมันเป็นหน้าที่ของข้าที่ควรกระทำแล้ว เจ้าอย่าได้พูดเยี่ยงนี้ออกมาอีกล่ะ ระวังตัวของเจ้าอาจจะถูกลงโทษได้ หากใครได้มายินคำพูดของเจ้า จะคิดว่าเจ้านั้น หมิ่นพระเกียรติของท่านอ๋อง หมิงจูนางพูดตักเตือนคนข้างกายของนางในยามนี้ ด้วยความเป็นห่วงจากใจจริงของนาง เพราะไม่อยากเห็นคนของนางนั้นต้องถูกลงโทษ นางในรับคำบอกกล่าวของเจ้านายคนเองอย่างซาบซึ้งในความที่เจ้านายเป็นห่วงนาง ด้านท่านอ๋องพอตำหนักหลวงของวังมีเรื่องสำคัญอย่างมากพอได้ข่าวว่าเสด็จพ่อของท่านอ๋องนั้นประชวรอย่างหนัก ทันทีพระองค์จึงรีบเข้ามาที่เมืองหลวงด้วยความเป็นห่วงพระบิดาของตนเอง เหล่าตำหนักของสนมแต่ละคนก็เริ่มที่จะนำคนของตัวเอง และฝ่ายของพวกเขามาออกมากดดัน หวังให้ช่วยดันองค์ชายแต่ละคนขึ้นครองราชย์ ตำแหน่งฮ่องเต้องค์ต่อไปด้วยการวางแผนมากมาย และดูเหมือนว่าสองสามพระสนมกำลังทำบางอย่างตามแผนการของพวกเขาในยามนี้เพื่อวางแผนแย่งชิงบัลลังก์นั่นเอง วังหลังเลยมีการผลัดเปลี่ยนคนของพวกนางแต่ละคนเข้ามาทำงานอย่างสะดวก และเป็นหูเป็นตา คอยสอดส่องสอดแนมของแต่ละฝ่าย เพื่อที่จะได้เดินเกมที่เหมาะสม เมื่อมีโอกาส จะไม่รุก กล้าชิงดีชิงเด่นใน ตำหนักวังหลวงได้อย่างไร เสด็จพ่อเป็นเยี่ยงไรบ้าง พระสนมหวงกุ้ยเฟย ท่านอ๋องตรัสถามสนมหวงกุ้ยเฟย มารดาขององค์ชายสี่ด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วง และไว้ใจพระมารดาขององค์ชายสี่อย่างมาก เพราะพระนางเคยเลี้ยงดูพระองค์จนเติบใหญ่ โดยที่พระองค์ไม่รู้เลยว่าพระนางเองนั้น ก็คิดที่จะกำจัดท่านอ๋อง เพื่อให้พ้นทางลูกชายของพระนาง ที่จะก้าวสู่ตำแหน่งที่สูงสุด ของแผ่นดินนี้ พระนางหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ อย่างแยบยล ฝ่าบาทเป็นไข้หวัด เพราะทรงงานหนักไป ตอนนี้หมอหลวงกำลังรักษาอาการของพระองค์อยู่ ท่านอ๋องโปรดวางพระทัยได้ ฝ่าบาทไม่ได้เป็นอะไรมากมายนัก น้ำเสียงอ่อนโยนนุ่มนวลมีเมตตาของหญิงสูงวัยที่ยังงดงามสง่า เอ่ยออกมาต่อหน้าลูกเลี้ยงด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มที่แสนอ่อนโยนนุ่มนวล แต่หารู้ไม่ ในรอยยิ้มที่ด้านในนั้น จิตใจของพระนางมืดมน และด้านในจิตใจของพระนางนั้นโหดร้ายอำมหิตเป็นที่สุด เพื่ออำนาจ พระนาง ย่อมที่จะเหยียบย่ำ ผู้คนให้จมลงไป เพื่อที่พระนางนั้นจะก้าว ข้ามขึ้นไปอยู่จุดที่สูงที่สุด ของแผ่นดินนี้ และของวังหลังนี้ทั้งหมด หม่อมฉันทรงเป็นห่วงเสด็จพ่อมาก พอรู้ข่าวก็รีบมาในทันที ท่านอ๋องพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เคารพต่อพระสนมคนนี้ เปรียบเสมือนพระมารดาของพระองค์เอง ด้วยใจจริงไม่เคยคิดว่าพระสนมที่เขาเคารพนับถือ เปรียบเสมือนพระมารดาอีกคนหนึ่งนั้น จะทำลายเขาในภายภาคหน้า อย่างคาดไม่ถึงแน่นอน หม่อมฉันเข้าใจท่านอ๋องดี ที่ทรงห่วงใยสุขภาพพลามัยของฝ่าบาทมาก พระองค์ทรงเป็นบุตรที่กตัญญูต่อพระบิดา ย่อมไม่แปลกใจที่พระองค์จะรีบเข้ามาที่ตำหนักหลวง เพื่อดูอาการของฝ่าบาทในเพลานี้ ยามนี้ท่านอ๋องก็ทำใจให้ดีๆ ฝ่าบาทจะต้องมีพระรานามัยแข็งแรง และกลับมาว่าราชการได้เหมือนเช่นเดิม พระนางหวงกุ้ยเฟยพูดออกมากับท่านอ๋องอีกครั้ง อย่างให้กำลังใจและยิ้มให้กับท่านอ๋องด้วย เสด็จพี่ เสด็จพ่อเป็นโอรสสวรรค์ ไม่ทรงเป็นอะไรง่ายๆหรอกพะยะค่ะ องค์ชายสีเหอจิ้นพูดเสริมออกมาอีกครั้ง เป็นกำลังใจให้กับพี่ชาย เพื่อไม่ให้มีความกังวลใจเพราะรู้ดีว่าพี่ชายนั้นรักเสด็จพ่อเป็นอย่างมาก ระหว่างที่ทั้งสามพระองค์พูดคุยกันอยู่นั้น สนมอีกคนของฝ่าบาท ก็ตามมาถึงตำหนักหลวง พร้อมกับเอ่ยวาจาที่เชื่อดเฉือนกันอย่างมาก กับพระสนมหวงกุ้ยเฟย ฝ่าบาททรงเป็นหวัด คงเพราะมีคนชวนพระองค์ไปชมจันทร์ยามค่ำคืน ที่เหน็บหนาวเกินไปกำมัง ความผิดของคนผู้นี้ สมควรถูกลงโทษถึงจะถูก น้ำเสียงมั่นอกมั่นใจของสนมกุ้ยเหรินพูดออกมาเสียงดัง หลังจากที่พระนางเสด็จมาถึงตำหนักของฝ่าบาท ที่ตอนนี้มีคนอยู่มากมาย เพื่อรอดูอาการของฝ่าบาทอย่างเป็นห่วง พอพระนางมาถึงพระนางก็เอ่ยวาจาที่เชือดเฉือนกับพระสนมหวงกุ้ยเฟยในทันที แบบไม่ไว้หน้า เพราะทั้งสองพระองค์นั้น ตอนนี้ต่างก็ชิงดีชิงเด่นในตำหนักวังหลังอยู่แล้ว เมื่อมีผู้ใดล้มในเวลานี้ก็ย่อมที่จะเหยียบซ้ำลงไป เพราะพวกนางทั้งสองคนนั้น วาดฝันถึงอำนาจและพระบารมีของตัวเอง ที่จะเป็นฮองเฮาของตำหนักหลังทั้งหมดนี้เพื่อปกครองให้อยู่ใต้อำนาจของพวกนางนั่นเอง ช่างเป็นผู้หญิงที่ร้ายลึกเสียเหลือเกิน ถวายพระพร สนมกุ้ยเหลินพะยะค่ะ องค์ชายสี่และท่านอ๋องกล่าวคำนับตามมารยาทที่ควรปฏิบัติ เมื่อสนมกุ้ยเหรินนั่นก็คือภรรยาของเสด็จพ่อของพวกเขาที่เป็นลูกจึงต้องเคารพตามกฎระเบียบที่วางเอาไว้มาเนิ่นนานสืบต่อกันมา เคารพผู้ใหญ่และเด็ก ตามสมควร สนมกุ้ยเหรินยิ้มรับการเคารพอย่างหยิ่งทะนงในตนเองของพระนาง และตัวของพระนางเองก็ย่อตัวคำนับหวงกุ้ยเฟยตามลำดับขั้นที่สูงกว่าของกฎวังหลวงแห่งนี้ ได้มีการกำหนดและสืบทอดกันมายาวนาน สำหรับตำแหน่งชั้นที่สูงกว่าตำแหน่งที่ เล็กกว่าย่อมที่จะต้องเคารพคนที่มีตำแหน่งสูงกว่านั่นเอง มันคือข้อกำหนดที่ทุกคนต่างก็ต้องเรียนรู้เมื่อเข้ามาอยู่ในวังแห่งนี้ ถึงจะไม่ชอบขี้หน้ากันมากเพียงใด หากใครอยู่ตำแหน่งที่ต่ำกว่า ก็จะต้องคำนับคนผู้นั้นที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่าตน อย่างมีมารยาท ถวายพระพรหวงกุ้ยเฟยท่านอ๋องเหอจินพะยะค่ะ องค์ชายรองเหอเจินพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ ไม่ค่อยจะถูกใจทักเท่าไหร่ เพราะเดิมที ก็ไม่ชอบที่จะเคารพท่านอ๋องอยู่แล้ว เพราะไม่ได้สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก ต่างก็เติบโตกันมาอยู่คนละฝั่ง จึงมีการขัดแย้งกันอย่างมากสำหรับตำแหน่งที่หมายปองเอาไว้ และมีท่านอ๋องเฮ่อจิน ขวางทางเอาไว้อยู่ จึงคิดวางแผนกำจัดอยู่หลายต่อหลายครั้ง และท่านอ๋องก็รู้แผนการขององค์ชายรอง แต่พระองค์ยังคิด ที่จะไม่ตอบโต้เพียงเท่านั้นเอง องค์ชายรองคำนับท่านอ๋อง เพราะว่า ตำแหน่งอ๋องใหญ่กว่าองค์ชาย ถึงจะเป็นองค์ชายรองขั้นสอง แต่ท่านอ๋องเป็นถึงขั้น สาม ใหญ่กว่าบรรดาตำแหน่งองค์ชาย ตำแหน่งของท่านอ๋องสูงกว่าองค์ชายรอง จึงต้องคำนับ ตามลำดับที่สูงกว่าตน จึงทำให้เขารู้สึกเจ็บใจอย่างมาก ในทุกครั้งที่ต้องเคารพน้องชายตนเอง แทนที่น้องชายจะมาเคารพ เขาผู้ที่เกิดก่อน ถึงจะถูก แต่นี่อะไร เขาจะต้องมาเคารพน้องชาย ที่เกิดทีหลังมันเป็นการที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นตำแหน่งอ๋องเสด็จพ่อของเขาไม่ควรที่จะประทานให้กับคนคนนี้ ถึงรู้สึกไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อตำแหน่งตนไม่สูงกว่า จึงได้แต่อดทนอดกลั้น และเก็บความแค้นใจเอาไว้อย่างชิงชัง องค์ชายรองกลับมาจากด่านนอกอย่างรวดเร็วนักนะ สนมหวงกุ้ยเฟยพูดออกมาในความหมายคือ องค์ชายรองกลับมารวดเร็วเยี่ยงนี้มีหวังคิดการใหญ่อะไรหรือไม่ เพราะฝ่าบาทได้สั่งให้ไปทำงานที่ด่านนอกตั้งหลายเดือน มาบัดนี้กลับมาถึงเมืองหลวงรวดเร็วยิ่งนัก คงมีคนส่งข่าวไปให้ถึง ถึงได้รู้เรื่องราวของตำหนักหลวงมากถึงเพียงนี้ หม่อมฉันทำตามพระบัญชาของเสด็จพ่อ ลุล่วงหมดแล้ว จึงได้รีบเดินทางกลับมาเมืองหลวง ไม่คิดว่าพอถึงเมืองหลวงก็จะได้รับข่าวว่าเสด็จพ่อ ทรงประชวรเพราะออกไปชมจันทร์กับพระนางในค่ำคืนที่เหน็บหนาวและหมอกหนาจัดยิ่งนัก พระนางลืมนึกถึงสุขภาพของเสด็จพ่อ จึงทำให้เสด็จพ่อจะต้องประชวรในเวลานี้ พระนางลืมไปแล้วหรือเจ้าค่ะ องค์ชายรองเหอเจินพูดออกมาอย่างถากถาน สนมหวงกุ้ยเฟย เมื่อ 2-3 วันที่แล้วพระนางได้จัดงานชมจันทร์กับฝ่าบาท ไม่คิดว่าจะทำให้ฝ่าบาทประชวรขึ้นมาด้วยไข้หวัด เวลานี้ พอเรื่องนี้ถึงหูสนมกุ้ยเหลิน จึงได้นำมาพูดจาแดกดันใส่พระนางกลับ และองค์ชายรองก็รู้ข่าวคราวนี้เป็นอย่างดี จึงได้เสริมทัพกับผู้เป็นแม่อีกแรง เพื่อทำให้สนมหวงกุ้ยเฟยเสียหน้า องค์ชายรองทรงตัดเกินไปหน่อยนะพะยะค่ะ เสด็จแม่ของหม่อมฉันจัดงานชมจันทร์กับเสด็จพ่อ เพราะเสด็จพ่อทรงอยากที่จะชมจันทร์กับเสด็จแม่ของหม่อมฉัน ความประสงค์ของเสด็จพ่อนั้น มิอาจผู้ใดขัดได้ จะทรงมาต่อว่าเสด็จแม่ของหม่อมฉันเยี่ยงนี้ก็คงจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นัก องค์ชายสี่พูดออกมาปกป้องผู้เป็นมารดาในทันที โดยที่ไม่อยากให้ผู้อื่นมาหยามพระเกียรติและดูหมิ่นดูแคลนผู้เป็นมารดา จึงได้ ออกหน้าปกป้องอย่างสุดกำลัง ความวุ่นวายและการชิงดีชิงเด่นในตำหนักหลวงนี้ มีมากมาย และดึงเหล่าบรรดาองค์ชายเข้ามาร่วมศึกบัลลังก์ในครั้งนี้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อแต่ละฝ่ายก็หวังอำนาจกันทั้งนั้น จึงจะต้องต่อสู้แย่งชิงเพื่อให้ได้มาอย่างอำนาจ ตำแหน่งที่สูงกว่าที่อยู่ในมือของพวกเขา กระหายโดยเฉพาะเหล่าบรรดาสนมที่มีองค์ชาย ก็หวังกันทั้งนั้นที่อยากจะดันให้ลูกชายตนเองเป็นฮ่องเต้คนต่อไป จึงวางแผนดันลูกชายกันอย่างหนัก ไม่ว่าจะทำด้วยวิถีทางใด พวกนางมีจุดมุ่งหมายที่สูงสุดนั่นก็คือ เป็นผู้ปกครองแผ่นดินนี้ จนเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆ หมอออกมารายงานว่าฝ่าบาทไม่ได้เป็นอะไรมาก ท่านอ๋องก็กลับมายังตำหนักของพระองค์ในยามที่ดึกมากๆแล้ว พอเดินเข้ามาในตำหนักก็มีลู่หลงนำซุปไก่ร้อนๆกลิ่นหอมๆมาถวายให้ท่านอ๋อง เพราะเป็นคำพูดของอนุหมิงจูที่บอกกับลู่หลง ทหารคนสนิทที่เป็นมือขวาของท่านอ๋องยามนี้ เมื่อท่านอ๋องเสด็จมาถึงให้ดื่มซุปร้อนๆจะได้ให้ร่างกายของท่านอ๋องจะได้อบอุ่น และพักผ่อนอย่างสบาย เขาจึงทำตาม และท่านอ๋องก็รับซุปไก่นี้ไปดื่ม และไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา ทั้งที่รู้รสชาติดีว่าเป็นของอนุหมิงจูที่เตรียมเอาไว้ให้เขา แต่ก็ไม่ได้เอ่ยชมหรือเอ่ยถามไถ่นางว่าหายดีหรือไม่ จนเวลาผ่านไป ท่านอ๋องก็อ่านข้อรายงานของการบ้านการเมือง จนเรียบร้อย สักพักใหญ่ๆก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ จึงลุกขึ้นจากเก้าอี้ จากนั้นก็เดินตรงไปจากตำหนัก มุ่งตรงไปที่เรือนหลังเล็กที่ยามนี้ดึกดื่นมากๆแล้ว นางผู้เป็นเจ้าของเรือนนั้นก็คงจะหลับไปเสียแล้ว แต่เพราะมีความอยากอยู่ในตัวมาก จึงได้จะมาหาที่ระบาย และอนุหมิงจูนั้นก็ทำให้เขานึกถึงนางในเรื่องนี้ก็เลยมาหาเพราะความอึดอัดในร่างกายนั่นเอง ไม่ได้ห่วงหาอาทรหรือคะนึงหาแต่อย่างใด จิตใจและความรู้สึกของท่านอ๋องนั้น ไม่มีความรู้สึกผูกพันกับอนุหมิงจูสักเท่าไหร่นัก จะบอกว่าไม่มีเลยถึงจะถูก ฉันเกลียดพระเอก คือพระเอกโอ้โหสารพัดคำที่จะมาด่าได้เลยอะแค่แบบมาหาเพราะว่าตัวเองอยากก็เท่านั้น ซึ่งแบบไม่ได้รู้สึกแบบเอ้ยฉันคิดถึงเธอนะฉันนึกถึงที่เธอแบบห่วงหาทำน้ำซุปอร่อยๆมาบำรุงร่างกายของฉัน ซึ่งจริงๆไม่ได้แบบขอบคุณนางเอกเลยสักนิดเดียวแค่แบบวันนี้ฉันต้องการฉันก็จะมาหาเธอพอจบแล้วฉันก็จะจากไปอย่างนี้หรอโอ้ my god ไม่ไหวไม่ไหวพระเอกแบบนี้ ท้อกับนางเอกเหลือเกินที่แบบน่าสงสารน่ะแต่ก็ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าจุดจบของคนแบบนี้จะเป็นอย่างไร ก็ต้องติดตามต่อและฟังนิยายจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาร่วมชม จะดูซิบทเรียนของพระเอกของเราที่จะได้รับนั้น มันจะเจ็บปวดบาดลึกไปถึงทรวงอกมากแค่ไหน ก็ต้องอย่าลืม ขอคุณช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ หลังจากฟังคลิปนี้จบจะได้เป็นกำลังใจให้ทำนิยายสนุกๆมาให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาชมช่องของจำปานะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน